สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา สำหรับมื้อนี้ผมก็ มารีวิวนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะครับผมก็เคย กินเหล้าสูบยาอยู่พอสมควรนะครับ แต่เรื่องยานี่ก็ มีแน่น้อยนึงนะครับสูบ ลองเบิ่งนะครับสามซองภายในมือเดียวเปิดตลาดนะครับบ่มักก็ ลงมาก็เหลือเหล้ากับเบียร์นะครับ เหล้านี่นะครับเหล้านี่ก็ได้ นะมากินนะครับกินไป สมัยเฮ็ดงานโรงงานเนาะครับกินครับกินแน่นะครับ เช้าก่อนขึ้นรถรับส่งนี่ครับเฮ็ดงานอยู่ นิคมอุตสาหกรรมเวลโกนะครับแต่ก่อน เช้านี่ก็สิกินอยู่ประมาณสอง สองขวดนะครับ กินเบียร์นะครับถ้าเหล้านี่ก็นี่ครับถ้าบ่แม่นเหล้าสีนี่กินบ่ได้เลยครับยังเจ็บเล็บมาสั่นครับพี่น้อง เจ็บเล็บนะครับ ก็เลย จนได้ มาเฮ็ดงานนะครับเปลี่ยนงานใหม่ ก็ได้ เลิกมาได้สองปีสิครบสองปีวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับก็เลยมารีวิวนะครับมารีวิว เหล้า นะครับ บอกตรงๆว่าเป็นเหล้านะครับ ว่าผมเลิกได้ว่า ภายในสองปีที่ผมเลิกนี่ได้อิหยังแน่นะครับ ในการเลิกเหล้ามาสองปีว่าผมได้อิหยังแน่ที่แน่ได้ข้อแรกเลยคือผมได้หนี้สินเพิ่มขึ้นนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ผมบ่ต้องห่วงเลยครับ เต็มเปี้ยแต่ว่าบ่ขอเว้าถึงนะครับว่ายอดได้เท่าใดแต่ว่าได้ก็แล้วกัน ได้ที่สองคือ ผมได้สุขภาพดีขึ้นนะครับ สุขภาพร่างกายจิตใจเฮาก็ดี ดีขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บก็แทบสิบ่มีนะครับ ดีลำดับสามก็คือว่า ได้ชีวิตการงานที่ดีขึ้นนะครับ ได้เริ่มต้น ทำสิ่งดีๆนะครับ ดีต่อไปก็คือได้ช่วยเหลือสังคมนะครับช่วยเหลือสังคมรักษาสิ่งแวดล้อมก็คือเก็บขวด เหล้าขวดเบียร์กระดาษ ถุงพลาสติกนะครับ ขายเป็นรายได้พิเศษนะครับ นี่ครับได้ เวลาผมไปเก็บขวดเหล้าข้างบ้านรุ่นพี่หรือว่าหมู่พวกนะครับมาเอาเลยมาเอาเลยเสี่ยงมาเอาเลยเพิ่นว่านะครับมาเอาเลย อืมกะมีบางคนมันก็ถามว่าซื้อโลเท่าไหร่เพิ่นว่า ผมก็บอกว่าซื้อโลสิบขีดครับพี่ว่าเกือบถึงเขาเตะมานะครับ เขาบอกว่าผมกวนตีนก็โลนึงกับสิบขีดเนาะจะให้ผมว่าจังไดนั่นบ่ถามว่าโลนึงกี่บาทครับว่าโลนึงเท่าไหร่ผมก็บอกว่าโลนึงสิบขีดนะครับ เขาก็บ่เถียงผมดอกแต่ว่าเขาสิกวนว่าผมกวนตีนเขาก็อาจสิแม่นนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังนะครับก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับว่า ผลดีของการ เลิกเหล้า ของผมนะครับสองปีว่าผมได้อิหยังแหน่คร่าวๆนะครับคร่าวๆตอนนี้ผมก็ได้มาหา เฮ็ดงานอยู่ในเขตกรุงเทพนะครับเก็บขวดเหล้าคือเก่าครับพี่น้องผู้ใดมีก็เอิ้นใส่เอิ้นหาได้เด้อครับถ้าเป็นขวดกลมแบบนี้ครับ ผมซื้อนำใบละบาทนะครับผู้ใดมีบอกผมเลยนะครับใบละบาทส่วนแบบนี้โลละห้าสิบตังค์นะครับ นี่ครับ มีหลายเท่าไรก็เอานะครับขอให้เอิ้นผมนะครับมีอีหลีบอเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวสิหาแนวใหม่มาให้เบิ่งกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ